ครับก็ขอสวัสดี แฟนเพจช่อง YouTube สระไพศาล Channel วันนี้ผมก็ได้มา เยี่ยมเยียนพี่ชายอยู่แถวบ้านนะครับ ตรงหน้าโรงพยาบาลนะครับ แกทำธุรกิจ เป็นช่างแบตเตอรี่นะครับเป็นช่างแบตเตอรี่ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ราคาเป็นกันเองย่อมเยานะครับ ครับ พร้อมยังพร้อมยัง ตอนนี้
เฮ้ยเรียนเองตันโต
แกจะต้องหล่ออย่างเดียวนะครับ ช่างคนนี้ครับ
ไม่ใช่รออย่างเดียว
เมื่อก่อน
มันต้อง
ตอนนี้
ร้านต้องแจ๋วอะครับผม
แกเปลี่ยนฉายาไปแล้วครับ ชื่อพี่ปิ๊กแบตเตอรี่นะครับ
อยู่หน้าโรงพยาบาล
อยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
ประตูหนึ่ง
นี่ครับแกจะเป็นคนที่หล่อที่สุดในวงการ
ก็ มีทุกอย่างครับแบตเตอรี่ครับผม
นะครับนี่ครับ
มี GS มี FD
นี่ ครับ
ครับผมแล้วรถกระบะ
เอาเลยพี่โฆษณาเลยพี่
รถเก๋งมีทั้งมอไซค์นะครับผมมอไซค์ก็มีนะ
ครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับ
มอไซค์ก็มี
โอเค
ทุกรุ่นนะครับผมขายถูก
ครับ
อันนี้มอไซค์มีทั้ง
โอเค
7 แอมป์
7M
5 แอมป์ 350ครับขายถูกกว่า
นี่ครับ นี่
ร้านค้าทั่วไปครับผม
คือนอกพื้นที่เราบริการให้
ได้24 ชั่วโมงเลยครับผมโทรมาเลยครับ
24 ชั่วโมงขอให้โทรมานะครับ ครับ ครับ
062-627-9257
นี่
ปิ๊กแบตเตอรี่นะครับ
พิกแบตเตอรี่ครับนี่ครับ
หรือจะเป็นมือสองก็มีนะครับมือสอง
นี่ ครับ
ครับมือสองก็
โอเค
ราคามี800มี1,000นะครับผมมี
ครับ
turn วิ่งให้บริการเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผม มีทุกรุ่นนะครับ
นอกจากแบตเตอรี่แล้วดูแลบริการอะไรอีกครับ
ก็อ๋อมีเสริมครับผม
เสริมครับ
ถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือ เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนให้ฟรีครับผม
โอเคครับอ๋อโอเค
นี่เป็น option เสริมเลยครับผม
option เสริมทางการร้านนะครับ
โอ้พระเจ้า
ใช่ใช่
ครับ
จอร์จ
มีทุกยี่ห้อนะครับ 3K FD GS
มันยอดมาก
ครับ
แต่ Amaron ยังไม่ได้ลงนะครับ
อเมรอน
แต่ว่า
นี่หมายถึงไอ้กลุ่มพวกรถไหน
ไม่ใช่ Amaron ก็คือเป็นแบตเตอรี่ของอินเดียครับผม
อินเดียอ๋อ
ใช่ครับ
ต้องบอกให้รู้นะครับพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันในเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย
ใช่ใช่ น้ำปั่นก็มีนะครับหรือว่าจะชาร์จแบตก็ได้ครับ
ครับ ครับอ๋อครับนะครับ
ชาร์จแบตก็ได้ มีทุกอย่างอยู่หน้าโรงพยาบาลครับหน้าประตูหนึ่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์
มีทุกอย่างครับ อย่างหน้าโรงพยาบาลนะครับ นี่ครับ หน้าประตูหนึ่งครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
ฝากไว้ด้วยครับใครที่ต้องการแบตเตอรี่หรือว่ารถท่านใดเสียอยู่แถวในเมืองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คนบ้านเราก็แวะมาปรึกษาช่างได้ครับ
หรือว่าสาวๆจะมาหาก็ได้นะครับช่างโสดอยู่
<laughs> นี่นะครับ ครับ นี่ครับเดี๋ย
โอเค
วจะมีหน้าร้านครับนี่ครับหน้าร้านครับ
ดูครับดู น่ารัก
หน้าร้านอยู่ข้างบนครับนี่ครับหน้าร้าน
ครับ
โอเค หน้าร้านครับ
เจ้าของร้านก็ออกจะหล่อๆหน่อย
หล่อเจ้าของร้านหล่อมากเลย
หล่อฮะหล่อ
เจ้าของร้านเวลาจะออกงานอะไรที่นี่งานอีเวนต์หรือว่างานอีเวนต์
ไม่ได้ฮะ มันจะต้องเท่ฮะ
ก็ต้องเฮนะครับ
มันต้อง
นี่ประมาณนี้
โอเคโอเค
ดีใจที่ได้มาเจอพี่ชายนะครับวันนี้ก็จะมาลงโปรโมทให้ช่วยเหลือทางด้านโซเชียลนะครับ
ครับผม
ครับเนี่ย
ก็มาอุดหนุนนะครับผม
ครับ
ไกลๆโทรได้ครับ
ผมว่าจะมาทำคลิปวิดีโอตั้งนานแล้วเนี่ยเราโอกาสมานี่แหละ
ไกลๆเราบริการให้ครับ
เราโอกาสมาหาหมอนี่แหละ
แค่โทรมาแค่นั้นฮะเราเดี๋ยวเราบริการถึงที่ถึงบันไดบ้านเลย
โอ้ย
นี่มีลูกน้องเสริมมาอีกครับ
มีลูกน้องมือปืน
ไม่ต้องแพนกล้องมานะครับไม่ต้อง
มือปืนยังไม่ให้เห็น
คือไม่ต้องแพนกล้องมานะครับมันสภาพไม่ได้ผมสภาพไม่ได้ตอนนี้โอเค
อะไร เอา โอเค
ฮะก็เนี่ยฮะดูเอากล้องแพนมาตรงนี้เนี่ยฮะนี่เป็นแบตมือสองครับผม
นะครับนี่ครับ
ของกระบะมีทั้งกระบะมีทั้งเก๋งครับผม
คือ กลุ่มตรงนี้ก็คือใช้งานได้หมดหรือยังไง
ก็โอเคครับโอเคใช้งานได้หมดครับผมเป็นแบตมือสองทำแล้วฮะ
โอเค โอเคใช้ได้หมดโอเค ทำแล้วโอเค
รับประกัน3 เดือน
โอเคครับ
ครับผมมีทั้ง มอไซค์ก็มีนะมอไซค์
มาใส่
ของเรามีหมดทุกอย่าง
คือนี่คือเราใช้งานได้เลย
อันนี้ใช้งานได้ครับผมใช้งานได้
โอเค โห เราใช้งานได้เลยครับ
ใช้งานได้หมดเลยครับผมเป็นมือสองทำได้หมดเลย ครับ หรือว่าจะเอาแบตเตอรี่มาให้เราฟื้นฟูให้ก็ได้
แล้วย้ายมาจากนู่นมากี่วันแล้ว
เราคิดแอมป์ละ10 บาท ก็10 กว่าวัน
10 กว่าวันได้
ก็ใช่
อ๋อ
ครับ อย่าลืมนะครับปิ๊กแบตเตอรี่
ครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ <laughs> นะครับ
Okay.
ก็หาไม่ยากครับ จาก สี่แยกหน้าโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมมาครับตรงมาครับตรงมาอย่างเดียวเลยสี่แยกมาก็อยู่ทางขวามือนะครับ
ก็พิมพ์ไปใน Google ก็ได้
ครับผม
ปิ๊กแบตเตอรี่
ครับผม
ครับผมพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับผมทำ
นี่ครับ
มีชื่อมีอะไรพิมพ์ใน Google ก็เจอแล้วครับในแผนที่ ปิ๊กแบตเตอรี่ก็ขึ้นเลยครับผมเราก็มาตาม GPS ได้เลยฮะ
เดี๋ยวโปรโมทร้านนี้เสร็จ
ครับ
ไปกินลูกชิ้นยืนกินต่อ
ก็วันนี้ก็ช่องของน้องก็มาโปรโมทให้ก็รู้สึกดีใจนะครับน้อง
นะครับ ช่องสรไพศาล Channel นะครับ
ไพศาล Channel
ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมครับไพศาล Channel
ครับ
ผมก็
นี่ครับ
คนไพศาลเหมือนกันนะครับก็
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
พอดีน้อง มาทำ เกี่ยวกับ
นี่ครับ
วิดีโอให้ก็โอเคขอบใจมากๆโอเคขอบใจ
ใช่ใช่เป็นการช่วยเหลือครับ ช่วยเหลือทางในโลกโซเชียลครับ ลูก
ก็ถ้าใครจะพ่วงแบตอะไรก็
ครับ
ผมก็ยินดีบริการนะครับผมเดี๋ยวไปเช็คไดให้เช็ค
ใช่ครับนะครับ
ไดสตาร์ทไดชาร์จให้นะ
นี่ขอให้โทรมาปิ้งเดียว
เป็นบริการครับช่างเสริมคือเรา
นะครับ นะครับ
ทำให้เลยฮะฟรี
นะครับขอให้โทรมาปิ้งเดียวก็ไปเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ ถ้ารีจะเป็นสาวๆด้วยนี่ครับโอ้โห
โอเค ก็ถ้าสาวๆยิ่งดีฮะสาวๆบริการ
จงไปอย่างเร็วเลยครับ
ด้วยแบบ
นี่ต้องอย่างนี้นะครับนี่
ด้วยใจเลยฮะ เฮ้ยตำรวจ
โอ้
ครับโอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณน้องมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับที่มาให้สถานที่ถ่ายทำ
ครับผมก็แพงไปเลยครับผม
นะครับ
มีทุกยี่ห้อครับผมแบตเตอรี่ครับมีน้ำกลั่นน้ำกรดเราคือเรา เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
น้ำกลั่นนี้ขวดราคายังไง
ก็ถ้าเป็นเคมีมันจะ30 บาทถ้าเป็นตัวสีขาวก็คือ20
เคมี
บาทโอเค
เคมี มันมีกี่อย่างเคมีกับอะไร
เคมีกับตัวกลั่นธรรมดาครับผมใช่ครับ
ตัวกลั่นธรรมดาอ๋อ
แต่ถ้าแนะนำก็เป็นเคมีฮะมันจะไปรักษาเกี่ยวกับข้างในแผ่นธาตุอะไรพวกแบตเตอรี่อะไรประมาณนั้นนะครับ
เค ข้างใน โอเค พอจะเข้าใจคร่าวๆแล้ว
ครับผม ก็รถเก๋งก็ไม่แพงก็รถเก๋งก็มีครับ1,500 turn นะฮะ1,500รถเก๋ง
แบตเตอรี่ลูกเท่าไหร่ของมอไซค์เนี่ย
ของมอเตอร์ไซค์ก็มี5M 5M 350กับ 7M ครับ 7M ก็เป็น590 บาท ครับขายถูกกว่าราคาทั่วไปครับผม
อืม ครับผม
ครับ
อืม
โอเค
เดี๋ยววันไหนต้องการถ้าแวะมา
ก็ได้ครับได้
เดี๋ยวจะเอาแบตเตอรี่มอไซค์เนี่ย
310เองฮะขายถูกกว่าท้องตลาดครับผมรับประกันเหมือนกัน1
นั่นแหละ อ่า
ปีไปเลย
อืม
ของเรามีรับประกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตรถยนต์หรือแบตมอเตอร์ไซค์
อืม
มือสองเรามีรับประกันเหมือนกันครับ3 เดือนฮะ
ครับโอเคครับ
โอเค
รายงานได้จะแจ้งมากเลย
โอเค
ยอดสุดยอด สมกับเป็นช่างแบตเตอรี่เหลือเกิน
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แม่พี่ชายคนนี้เนี่ย
ครับได้เยี่ยม
แม่โอ้ ยอดสุดยอด ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไป ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฝากไว้ด้วยครับ
ครับหน้าโรงพยาบาลครับหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ประตู1นะครับ
ร้าน มาโรงพยาบาลครับ ครับปิกแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ครับหน้าตาหล่อเหลามากครับคนนี้ครับ
ฝากด้วยครับ ครับปิดแบตเตอรี่ครับผม ครับรอครับรอโสดครับโสด
หล่อ <laughs> ครับฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับครับสวัสดีครับ
ครับ
Bounce.